สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยเหตุการณ์แรกครับก็เป็นคลิปวิดีโอการโจมตีด้วยโดรนที่เกิดขึ้นที่กรุงมอสโกเมืองหลวงของทางรัสเซียครับ โดยแหล่งข่าวนะครับบอกว่าโดรนปริศนาถูกส่งเข้าไปในเมืองหลวงของทางรัสเซีย และทำการโจมตีครับบริเวณ Expo Center ซึ่งโดรนลำดังกล่าวเนี่ยได้มีการบินเข้าไปในกรุงมอสโกในช่วงเวลาตอนกลางคืนครับ แต่ก็มีหลายคนนะครับสามารถบันทึกวินาทีที่โดรนบินผ่านแล้วก็โดรนโจมตีได้ หลังจากที่มีการแชร์คลิปโดรนเข้าโจมตีกรุงมอสโกนะครับ นายกเทศมนตรีของกรุงมอสโกได้มีการออกแถลงการณ์ว่าจริงๆแล้วการระเบิดที่เกิดขึ้นบริเวณ Expo Center ไม่ใช่การโจมตีจากโดรน เจ้าโดรนลำดังกล่าวเนี่ยมันถูกระบบป้องกันภัยอากาศของทางรัสเซียสกัดกั้น และเป็นเพียงแค่ซากของโดรนที่ถูกทำลาย ตกลงบริเวณ Expo Center นอกจากนี้ครับกระทรวงกลาโหมของทางรัสเซียได้มีการออกมาประกาศนะครับว่าพวกเขาสามารถสกัดกั้นโดรนปริศนาที่บินมายังกรุงมอสโกได้ แต่ชิ้นส่วนของโดรนเนี่ยมันไปตกใส่ Expo Center เท่านั้นเองถึงเกิดการระเบิดขึ้น ท่านผู้ชมล่ะครับมองเหตุการณ์นี้ว่ายังไง เหตุการณ์ที่2ครับก็เป็นคลิปวิดีโอวินาทีที่เฮลิคอปเตอร์โจมตีอย่าง K-52 ของทางรัสเซียถูกยิงตกนะครับใกล้กับหมู่บ้านโรโบติเน่